ก็ ครับผมก็ โอ้โหฮะอันกระโดดไปเลยจริงๆครับนี่ ตัวโตมากครับนี่โอ้โหนี่ตัวนี้ตัวใหญ่มาก นี่ครับ สวยครับตัวปลาสวยมาก อ้วนด้วยนะครับและสีสวยมากนะครับ ผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ก็ พามา อัปเดตครับเปลี่ยนน้ำปลาดุกอีกนะครับครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตัวโตขนาดไหนแล้วนะครับ วันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนออกเกือบหมดนะครับ แต่ก็หมดประมาณเท่านี้แหละเดี๋ยวก็เติมน้ำเลยครับ นี่ครับ ก็จะ เปลี่ยนเยอะอยู่ครับวันนี้เปลี่ยนน้ำเยอะอยู่แต่ ปลาดุกไม่ค่อยน็อกน้ำนะครับไม่เหมือนปลา ปลาหมอเทศที่ผมลองเปลี่ยนดู เดี๋ยวจะตักตัวปลาให้ดูนะครับเดี๋ยวหาสวิงก่อน เดี๋ยวเราก็ได้สวิงมาแล้วนะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวจะลอง เอามาให้ดูนะครับเอาปลามาให้ดูว่า ตัวโตแล้วขนาดไหนนะครับ ไม่ได้ให้ดูมานานแล้วนะฮะ ผู้ชมไม่ได้เห็นเลย ดูนะครับใน ป่าผักตบเลยแหละ เดี๋ยวดูกัน นี่ฮะ จะได้เห็นอัปเดตตัวปลานะฮะ นี่ โอ้โห นี่ฮะ ขนาดตัวปลา ไม่เล็กนะครับดูดิ นี่ฮะ โอ้โหนี่ฮะขนาดตัว ตกใจหมด นี่ครับ โตแล้วนะดู ตัวโตแล้วครับ คือรับประทานได้แล้วรับประทาน <laughs> ทำเป็นอาหารทำอาหารได้แล้วฮะ ตอนนี้ก็แค่ น่าจะเดือนนิดๆเดือนกว่าๆนะฮะ เดือนกว่าๆเดือนกว่าๆก็ได้กินแล้วนะครับสองเดือนนี้ก็น่าจะโตกว่านี้อีก นี่ฮะ นี่ขนาดตัวโตเลยอ่ะ นี่ฮะ นี่สองตัว นี่นะครับ ก็จะมาอัปเดตให้ดูนะครับว่าเลี้ยงแบบนี้นะครับก็ โตเหมือนกันครับ แล้วก็ได้กินเหมือนกันนะ เลี้ยงไว้ทานครับอันนี้เลี้ยงไว้ทานนะครับ แล้วก็ แบ่งๆนะครับเพื่อนบ้านนะครับ ยังไม่ได้คิดจะขายนะนี่เดี๋ยวดูกันนะครับ วันนี้เดี๋ยวอัปเดตหนักมากนะครับให้ดูเลย นี่ฮะ โอ้ตัวโตนะครับนี่ ไม่ใช่เล็กๆนะครับ ไหนอะเสียวด้วย <laughs> กลัวโดนเงี้ยงเขาด้วยฮะ ผมก็ไม่กล้าจับ นี่ครับนี่ เห็นไหมฮะ นี่ครับ ตัวโตแล้วครับนี่ นี่ครับ นี่คือปลาประมาณเดือนนิดๆนะครับเดือนกว่า นะครับ นี่ครับให้อาหารเช้าเย็นนะครับ ก็ ทำอาหารได้แล้วนะ <laughs> จริงๆผมก็ชอบ แกงหน่อไม้ส้มนะครับนี่ตัวเท่านี้นะฮะไม่ได้ตัวเล็กนะอ้วนด้วยนะครับมีแต่ตัวอ้วนๆนะครับดู กินเก่งครับนี่ ตัวอ้วนๆนะครับ เหมือนออกธรรมชาตินะครับเพราะว่ามันก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะปล่อยไว้ประมาณนี้นะ ก็จะมาอัปเดตให้นะครับ ผู้ชมทุกท่านนะครับได้ดูกันนะครับ วันนี้ก็ ปลาดุกที่ผมเลี้ยงในบ่อแบบนี้แหละนะครับบ่อ บ่อปลาบ่อปูน อันนี้โอ่งนะครับที่ตัดครึ่งหนึ่งนะครับก็สามารถมาประยุกต์เลี้ยงปลานะครับ ได้เหมือนกันนะครับ ไว้กินในครัวเรือนนะครับไว้รับประทานในครัวเรือนหรือ ถ้ามีเยอะๆก็อาจจะทำเป็น เลี้ยงไว้ขายได้เหมือนกันนะอันนี้ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่แล้วแต่ ผู้ชมว่าจะเอาไปทำอะไรนะครับ นี่ครับมาอัปเดตว่าโตแล้วครับตอนนั้นตัวเล็กๆนะครับที่ผมอัปเดตให้ดู ตอนนี้ตัวโตแล้ว ครับก็ไม่นานนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ก็ ครับผมก็ โอ้โหฮะกระโดดไปเลยฮะ สอบถามได้นะครับ คือสอบถามได้ใต้คลิปเลยใต้คอมเมนต์มาเลยครับ มีข้อมูลดีๆก็มาแชร์ความรู้กันนะครับ หรือถ้าเผื่อว่าแอดมินนะครับ พอตอบได้ก็ จะเข้าไปตอบให้เลยนะครับหรือถ้าตอบไม่ได้ก็จะไปศึกษาค้นคว้ามา ตอบให้นะครับแต่ว่าสำหรับ การ เลี้ยงปลาดุกในบ่อแบบนี้ ถือว่าผ่านแล้วครับ ถือว่าการทดลองนี้ผ่านนะครับผ่านละนี่ฮะ ดูได้โอ้โหโอ้โหนี่ฮะ เพียบเลยนะครับ ไม่ใช่ตัวเล็กๆนะ วันนี้ก็มาอัปเดตให้ ผู้ชมนะครับท่านผู้ชมเลยนะครับได้เห็นนะครับว่า เลี้ยง ได้ชัวร์นะฮะ เลี้ยงได้ชัวร์แหละ เขาจะชอบหลบฮะวันนี้แบบเล่นเต็มที่ฮะ โอ้นี่ครับ โอ้เพียบเลยนี่ ดูเลยนะนี่ ตัวใหญ่มาก นี่ครับ นี่ครับ ยอดจริงๆครับนี่ ตัวโตมากครับนี่โอ้ยนี่ตัวนี้ตัวใหญ่มาก นี่ครับ สวยครับตัวปลาสวยมาก อ้วนด้วยนะครับและสีสวยมากนะครับ ครับผม วันนี้ก็น่าจะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเดี๋ยวแอดมินนะครับจะมาทำ อะไรอีกให้ดูนะครับตัวสม สำหรับปลาดุกนะครับเลี้ยงปลาดุกอุยนะครับ ก็บิ๊กอุยนะครับก็ ถือว่าสำเร็จละนะครับผม ฝากกดติดตามด้วยครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยครับผม นะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ยิ่งดีเลยนะครับผม ครับผมแค่นี้ก่อนนะครับ วันนี้ก็ นี่ครับตัวใหญ่มากครับผมขอบคุณมากครับที่ติดตามครับผมสวัสดีครับ เอาออกไปลงลงลง จะเติมน้ำแล้วจะเติมน้ำแล้ว